สวัสดีครับวันคืนนี้มาพาผมพามาชมสวนยางครับผม ผมมา มาดูการกรีดของผมครับผมเพิ่งมากรีดสวนนี้เป็น ปีแรกครับผมนี่รอยใหม่นี่เป็นรอยที่ผมกรีดครับ คืนนี้ฝนมันปล่อยๆมาครับรอฝนหน่อยไม่รู้จะตกเปล่า ไปชมผลงานครับระหว่างรอฝน ชมไอ้ผลงานการกรีดครับ คืนนี้ไม่รู้ว่าฝนจะลงมาหรือเปล่าครับฝนอ่อยนะ ฝนอ่อยฝนปล่อยๆครับผม สวนนี้ผมตัด เก้าไร่ครับผม เก้าไร่ ตัดคนเดียวครับ ได้น้ำยางประมาณ เจ็ดสิบกว่าโลถึงแปดสิบกว่าครับ ประมาณนี้อยู่ช่วงนี้ ถ้าช่วงไหนถ้าถ้าฝนตกหน่อยแล้ว ฝนตก แล้วก็จะน้ำยางก็จะออกดีขึ้นมาครับ แต่ถ้าแล้งหลายๆวันก็เหลือเจ็ดสิบกว่าโลครับ อยู่ช่วงระหว่างเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าโลจนถึงแปดสิบกว่าโลครับประมาณนี้ครับ แต่หน้าหนาวอาจจะขึ้นเยอะกว่านี้อีก ฝีมือการตัดของผมครับ ออกดีแล้วต้นใหญ่ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะกรีดให้ชมครับผม อาจจะเป็นคลิปหน้าหรือคลิปไหนเดี๋ยวลอง ดูอีกทีครับ นี่มีเป็นตุ่มเป็นตาครับตอนนี้โดน นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ตัดได้หรือเปล่าไม่รู้คืนนี้เนาะ ครับ อย่างเก้าไร่ครับประมาณ เจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยกว่าต้น เจ็ดร้อยกว่าต้น ต้นนี้หน้าสูง หน้าสูง หน้าสูงต้นสูง ตัดหน้าสูงครับข้างล่างนี่ มันจะไม่ออกแล้วข้างล่างนี้ รอยเดิมนะครับหน้าเขาตัด หน้าแรกเลยครับ ขึ้นสูงขึ้นหน้าสูงครับ เอามาตัดต่อจาก เขาครับผมเป็นปีแรกอยู่ ส่วนนี้ อันนี้เขาตัดหน้าเขาคนก่อนเขาตัด ครับให้รับชมประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะลอง ทำคลิป กรีดยางตัดยางให้ดูครับผมให้ชมครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับ